โอเค เริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนเรียนครูยาจะให้ทำในรูปแบบของเกมเกี่ยวกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวลูกช่วยกันช่วยครูยาตอบหน่อยนะคะว่า อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์เนี่ยคืออะไร พร้อมหรือยังคะ Are you ready?
พร้อมค่ะ
โอเคครูยาจะเริ่มแล้วนะคะ เห็นหน้าจอของครูยาไหมจ๊ะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหม โอเคครูยาจะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวลูก พอครูยาชี้ตัวไหน ลูกก็บอกว่ามันอยู่ตรงไหนตรงไหนนี้นะ แล็ปท็อป ไม่ต้องบอกชื่อภาษาอังกฤษหนูก็น่าจะอ่านออกใช่ไหม เอาแล็ปท็อปไปไว้ที่ไหนคะหมายเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันไหนคะแล็ปท็อป
อันที่สี่
อันที่เท่าไหร่คะ อันที่เท่าไหร่คะ ฮัลโหล
อันที่สี่
อันที่สี่เดี๋ยวครูยาใส่ไปนะจ๊ะ
อันที่สี่
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์หรอ ต่อไป
ไม่
access point access point ใส่ตรงไหนจ๊ะ1 2 3 5 6 7 8 9 10ใส่ตรงไหนจ๊ะเด็กๆ access point เดี๋ยวเวลาหมดนะ ดึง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 
แล้วถ้าบอกไป
ฮะ
ใครเปิดอะไรอ่ะ
เอาเร็วเอาเร็วช่วยกันตอบหน่อยมีส่วนร่วมในการเรียนรู้หน่อยจ้า Access point ใส่ตรงไหนใครรู้บ้างเอาข้ามไปก่อนปรินเตอร์รูปไหนจ้าปรินเตอร์1 2 3 5 6 7 8 9 10หมายเลขไหนจ้า ม .2 หมายเลข9พอปรินเตอร์ปุ๊บรู้จักปั๊บ
เก้าค่ะ
Access point ไม่รู้จัก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้รู้กันต่อไปคอมพิวเตอร์รูปไหนจ๊ะ
เด็กจะรู้เรื่องไหมว่าเนี่ยเสียง
สองค่ะ
สองค่ะ
หมายเลขไหนนะคะ
ม.3 5คน
สองค่ะ
หมายเลข 2หรอ
สอง
ชัวร์ไหม
เอ้ยสามค่ะสาม
อุ้ย3ค่ะ
สาม
<laughs> ต่อไป มา
ทำไมมันไม่ขึ้นหน้า
มอนิเตอร์ค่ะ
ยา มันไม่ขึ้นหน้ามันไม่เห็นนะ
มอนิเตอร์หมายเลขไหนเดี๋ยวครูยาขอเวลา1 นาทีนะจ๊ะคิดไปก่อน
แปดหรือเปล่า เอ๊ะ
อ๋อมันต้องรอโหลดป่ะ
สองหรือเปล่า
รอโหลดตัวเอง
แปด
สอง
อ่ะสองก็สองจ้า
แปด
จ้าสองใช่ไหม
สอง
เสียงครูยาเสียงโทรโข่งแตก ครูน้องชักเจ็บหู ต่อไป อันนี้ล่ะคะ
เอ้า
อยู่หมายเลขไหน
ไข่ อ่า speaker เหรอ
แปดเหรอ
ครูขอเช็คชื่อเลยนะคะเดี๋ยวจะได้เริ่มเลยนะ
หมายเลขไหนจ๊ะ
ธนพัฒน์มายังลูก
แปด
หมายเลข8
สิริการ
4 5 6 7 8ไอ้ย่าต่อไป อันนี้ล่ะจ๊ะอยู่หมายเลขอะไร
ห้า
พิญญาพัฒน์
ดิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เบญจรัตน์
หก
สุภรักษ์
หมายเลข 6มีตอบอยู่คนเดียวเนาะอันนี้หมายเลขอะไรคะ
สิรินภา
อันไหนอ่ะ
ธนชัย
อันนี้นี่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 
ไม่
10ค่ะ
ค่ะอันสุดท้ายค่ะ
อ๋อหมายเลขสุดท้ายจ้า
ค่ะ
ราเชน
ต่อไปนี่ล่ะคะซอฟต์แวร์
นันทิพัฒน์
เออนั้นค่ะอันสีฟ้าฟ้าค่ะ
โตทิน
สีฟ้าฟ้าเหมือนสมองใช่ไหม
พรหม
ใช่
ต่อ
สถาน
ค่ะ
ไปอันนี้ล่ะคะ
อันแรก
หนึ่ง
ตายพร
อัน
หนึ่ง
มาแล้วเหรอ
แรก และอันสุดท้าย
อ่ะ
Access
เจ็ด
สัญญาณ
Point
ตอนนี้ลูก
อินเทอร์เน็ต
ก็คือเราเตอร์นั่นเอง
กดไปที่ชื่อสุวรรณีนะคะลูกกดไปที่ชื่อสุวรรณีเพราะว่าเดี๋ยวครูจะ
เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันนะคะว่าถูกหรือเปล่า
เฉลยงาน ตอนนี้เราดูเล่มหนึ่งหรือเล่มสองกันก่อนเล่มหนึ่งหรือเล่มสอง
จะตีกันตายแล้วค่ะ
ให้มันมึนเล่นมันจะได้ตื่นเต้นไม่ตกลงเสียงครูหรือเสียงใคร
อ้าวส่งค่ะ วันนี้เรียนทั้งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์อยู่ในห้องเดียวกัน
ลูกดูวันนั้น เราเฉลยถึงหน้าไหนหน้า 18ไหมเอ้ย17ไหม
คุณน้องหนูไม่ได้เข้าเรียนตอนเช้า
ไม่ได้เข้าค่ะตอนคุณน้อง
โอ้ย10 คะแนนเต็มเก่งจังเลยค่ะเดี๋ยวให้คนละ1
อุ้ย
คะแนนวันนี้คนที่มานะคะคะแนนพิเศษหลังจากนี้อดนะจ๊ะครูยาขอลงคะแนนก่อนโอเค
พี่ชมพี่ชมน
โอเคลูกกดไปที่ชื่อครูหรือยังสวัสดียังลูก ตอนนี้เราดูวันนั้นเราเฉลยถึงหน้าไหนกันคะ
ครูยาขออนุญาตบันทึกการสอนด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อเพื่อนที่ยังไม่ได้มาจะได้เรียนด้วยนะคะ ห้ามลงรูปอะไรที่ผิดประหลาดผิดแปลกแหวกแนวนะจ๊ะพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
เฉลยถึงไหนแล้ว เป็นหน้าถึงพีระมิดเลยใช่ไหม
วันนี้ครูยาจะมาสอนเรื่องราวเกี่ยวกับ Peopleware Software แล้วก็ Hardware นะคะเรามาดูกันอันแรกกันก่อนเลยนะคะว่า
เริ่มพื้นที่กลวยนะกลวยกลวยกลวย
มันคืออะไร ข้างหลังครูยามันคือเครื่องคอมพิวเตอร์หนูเห็นไหมคะ
วันนั้นเราทำกลวยแล้วใช่ไหมไปถึงหน้า
เห็นไหมคะ
แบบแผนที่4 ใช่ไหมนะ
เห็นค่ะ
เห็นใช่ไหม
ต่อแบบแผนที่4โอเค
อันนี้ครูยาถามว่ามันเป็นซอฟต์แวร์หรือมันเป็นฮาร์ดแวร์คะ
มาเริ่มแบบที่สี่
ฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์ค่ะ
ฮาร์ดแวร์
ซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์คะ
ฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์อะใครว่าฮาร์ดแวร์บอกครูยาบ้างค่ะ
ซอฟค่ะ
ฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์คะ
ฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์ค่ะ
ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้ทุกอย่างสามารถจับต้องได้
ต้องได้
คุณน้องจับไม่ได้
แต่ซอฟต์แวร์ คุณน้องบอกคุณน้องจับต้องไม่ได้
ได้
คุณน้องอยู่ในโลกโซเชียล แต่ซอฟต์แวร์จับต้องได้ไหมคะ
ลูกดูต่อในข้อที่หนึ่งว่าโอ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
จับต้องไม่ได้
เคไหมคะ
ซอฟต์แวร์อาทิเช่นอะไรบ้าง
ในข้อที่หนึ่ง
พวกโปรแกรมต่างๆ Microsoft Word Excel PowerPoint
เขาบอกว่ากรวยของ C อันหนึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง
โปรแกรม Photoshop โปรแกรม Scratch อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในรูปของโปรแกรมแม้แต่แอปพลิเคชันในนี้ที่ในมือถือของเราเนี่ย
เดี๋ยวดูนะกรวยเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 20 20
ก็เป็นซอฟต์แวร์เหมือนกัน
แล้วก็สูงเอียง
เหมือนโปรแกรม Python ที่หนูเรียนนี่เป็นซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์คะ
สูงเอียง สูงเอียงคือ15ถามหาพื้นที่ผิว
ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์
ข้าง
เป็นซอฟต์แวร์
ฉะนั้นการจะทราบผิวข้าง
กระบวนการของคอมพิวเตอร์เนี่ยมีด้วยกัน
เราต้องรู้สูง
3 อย่างนะคะ
ลงถูกไหมลากมาโอเคไหมคะ
อย่างที่ครูยาเคยบอกไปครั้งก่อนนู่นคือมี input
แสดงว่าเราต้องหาตัวนี้เพราะตัวนี้คือ10โอเคไหมคะ
process แล้วก็ output ใครตอบครูยาได้บ้างคะว่า input คืออะไร
ตรงนี้เข้าใจไหมคะ โอเคไหม เพราะนั้นรัศมีเราเหลือแค่10
ใครตอบครูยาได้บ้างเอ่ยว่า input คืออะไรเปิดกล้องมาเจอกันนิดนึงก็ได้นะคะเด็กๆ
พื้นที่ผิว ข้าง ผิวข้างกรวยนะคะผิวข้าง
ใครพอจะตอบครูยาได้บ้างคะว่า input คืออะไร
พื้นที่ผิวข้างเท่ากับ
ถ้าไม่ตอบครูยาสุ่ม
pi r l
จ้า
รับข้อมูลค่ะ
pi คือ 3.14 เพราะว่าโจทูย์กำหนดโอเคไหมคะทันไหม
input คือการรับข้อม ล เดี๋ยวนะ ปูนทองใช่ไหม
คูณรัศมีเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไอ้ยาครูยาเริ่มจำได้แล้วนะ
ตามนี้เหลือครึ่งหนึ่ง
วันนี้เธอได้ 2คะแนนแล้วนะจ๊ะคนสวย
ก็คือ 10
ขอบคุณค่
คูณ
input
ะ
L
จ้า
คือ 15 เพราะฉะนั้น
input คือการรับข้อมูล
x
รับข้อมูลมาจากที่ใดบ้างอย่างเช่นมาจากตัวอักษร
จำเป็นไหม จำเป็นต้องดูไหม
มาจากหนังสือ
จำเป็นไหมคะ
มาจากข่าวสารก็คือการรับข้อมูล
ไม่จำเป็นถูกไหมเพราะว่าไม่ใช้ถูกป่ะเพราะเราทราบ L แล้ว
หรือแม้แต่เป็น paper แบบของครูยาเนี่ย แล้วก็พิมพ์เป็นเอกสารใช่ไหมคะพิมพ์ป้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์เขาก็เรียกว่า
เพราะนั้นตรงนี้เห็นว่า 0
input เหมือนกัน
0 1 ตัว
คือการรับข้อมูล
มันจะตัดทศนิยมได้ 1 ตำแหน่ง
คือการป้อนข้อมูลเข้า แล้ว process ล่ะคะ ใครตอบครูยาได้บ้างคะว่า process คืออะไร
เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือ 315เอ้ยโทษค่ะ314คูณกับ
ใครตอบครูยาได้บ้างคะ
ประมวลผลข้อมูลค่ะ
15
ไอ้ย่าได้อีกแล้ว
15 4
มีอยู่คนเดียวใช่ไหมในห้องนี้
15 คูณ4ได้อะไร
มีแต่นภัสคุณทองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นการประมวลผลข้อมูล
ลูกเปิดกล้องเรียนเลยลูกเปิดกล้องเรียนเลยค่ะทุกคนเปิดกล้อง
การประมวลผลข้อมูลในที่นี้หมายถึงว่า
เปิดกล้องแล้วเวลาจะตอบลูกเปิดไมค์
สมมติเราทำขนมเนาะ ขนมคือ input
ครั้งที่ลูกตอบครูครูจะให้เป็นคะแนน
พวกแป้งพวกไข่ พวกน้ำตาลคือ input
บวกคะแนนตัวเองตอนท้ายเช็คชื่อลูกแจ้งคะแนนครูเช็คเองนะคะเช็คเองนะ
process ก็คือกระบวนการ นำพวกแป้งพวกไข่
ใครตอบครูจะให้คะแนนนะคะ
พวกน้ำตาล มาผสมให้เข้ากันก็คือกระบวนการ
ทุกคำตอบคำตอบละ 1คะแนน โอเคไหมคะ
เข้าใจไหมคะ คือวิธีการทำวิธีการคำนวณ
ถ้า บางคำตอบใครตอบก่อนให้คนตอบก่อน
วิธีการค้นหาวิธีการสืบเสาะหาข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆ
บางคำตอบอาจจะให้ทุกคนที่ตอบ
เนี่ยเขาเรียกว่า process
ถ้าให้ทุกคนที่ตอบใครที่ตอบลูกก็เช็คคะแนนเข้าไป
และ output ล่ะคะ ใครรู้จัก output บ้าง
แต่ถ้าเอาเฉพาะคนแรก
output หมายถึงอะไร
ลูกก็เช็คถ้าตัวเองเป็นคนแรกลูกก็ให้คะแนนตัวเองไปเลย
ส่งออก
ท้ายคาบก็แจ้งคะแนนครูโอเคไหมคะ
อะไรนะคะ
ส่งออกข้อมูล
อ่า
ตอนนี้เรามาดูแม่ 15 15คูณ4 ได้อะไรแล้วได้คูณ4
โอเคสองคนนี้ชื่ออะไรคะ
สุรีรัตน์ค่ะ
สุริรัตน์กับ
15คูณ 4 ได้
กชกรค่ะ
โอเคสุริรัตน์กับกชกร
60 ใส่0 ทด 6 15 1
ลูกเปิดกล้องก็ได้คุยมจะได้จำหน้าได้
15 1 15 ใส่ 5 15 6 เป็น 21
สุริรัตน์กับกชกรมา2 กับ3 แล้วนะ ก็คือผลลัพธ์ของข้อมูลที่ได้ออกมาเมื่อกี้ครูยายกตัวอย่างเช่นการทำขนมใช่ไหมเรามีวัตถุดิบเป็นการนำเข้าข้อมูล
ทด 2 15 3 45 ทด2 เป็น 47 แต่ตอนนี้ลูกดูตัวนี้
ประมวลผล process นี่คือกระบวนการทำ output ก็คือคุกกี้ที่เราได้ออกมาจากเตาอบนั่นเอง
มัน2 ตำแหน่งแต่ว่าเราตัดศูนย์ไป1 ตำแหน่งยังเหลืออีก1 ตำแหน่งถูกไหมคะ ยังเหลืออีก1 ตำแหน่งตรงนี้คือ1ตำแหน่งตรงนี้ก็มาใส่ตรง
ยากไหมคะ
ไม่ค่ะ
นี้1 ตำแหน่งโอเคป่ะ
ตอนนี้ระหว่างคอมพิวเตอร์กับคณิตศาสตร์กำลังตีกันอย่างสนุกสนานเลยลูก
คำตอบของเราก็เลยเป็น 471จะได้ตื่นเต้นตื่นเต้นเสียงครูอะไรวะ
มันแทรกกันมันตีกันอยู่ตรงนี้แต่เราอยู่ห่างกันอยู่นะ
สนุก
ต่อไปอีกอย่างหนึ่งถ้ามีเทคโนโลยีเข้ามาล่ะ
เห็นไหมคะเช็คคำตอบได้เลย
จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอย่างคะ
ดังนั้น พื้นที่ผิวของกรวยประมาณใช้คำว่าประมาณด้วยนะคะเพราะเราใช้ค่าพาย
ถ้ามีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการของคอมพิวเตอร์จะต้องมีอะไรเพิ่มมาหนึ่งอย่างคะ
ประมาณ 471 ตารางเซนติเมตร
ใครตอบครูยาได้บ้าง ถึงทึ่งถึงทึ่งถึงทึ่งครูยาสนุกอยู่คนเดียว
มีอะไรอ่ะ อะไรนะคะ
ถ้าในรูปแบบคอมพิวเตอร์มี3ส่วนใช่ไหมคะแต่ถ้าเรานำพวกศาสตร์ต่างๆพวก
ต่อไป ข้อที่ 2 ข้อที่2
เทคโนโลยีเข้ามาด้วยต้องมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างคะกลายเป็น4 อย่าง
โจทย์บอกว่า กรวยนะคะมีศูนย์ตรงคือ12มีเส้นผ่าศูนย์กลางของ
ใครตอบครูยาได้บ้างคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างมี input process output แล้วก็อะไรอีกหนึ่งอย่างคะที่มันต้องย้อนกลับไป
กรวยคือ 20 เช่นกัน ถามหาพื้นที่ฐาน เพราะฉะนั้นนี่คือรูปตามที่โจทย์ให้โอเคไหมคะถ้าถามหาพื้นที่ฐานฐานมันรูปอะไรคะ
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกย้อนกลับไปเพื่อให้ทำการแก้ไขใหม่อีกครั้ง
วงกลมคนที่ตอบนะคะบวกคะแนนไปนะคะ 1 คะแนน
จะได้ผลผลิตนั้นที่ดีขึ้นมามากกว่าเดิม
วงกลมเพราะนั้นพอวงกลมก็จะได้สูตรพื้นที่ฐานคือพาย r กำลัง
อะไรคะ
2เพราะว่าวงกลมสูตรคือพาย r กำลัง2ถูกไหมคะ
ใครตอบคุยาได้บ้าง
ตอนนี้พอเราแทนเราแทนสูตรก่อนเขียนสูตรก่อนคำว่า
แทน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 
พื้นที่ฐาน
ชื่อคล้ายๆ Facebook
กรวยเท่ากับ
คืออะไรอ่ะ
พาย r กำลัง
เฟซบุ๊ก
ชื่อคล้ายๆ
2
Facebook มีตัว F นำหน้าเหมือนกัน
พายตามโจทย์ให้คือ 3.14
มีตัว B เหมือนกัน
คูณ
อะไร
r รัศมี
ใบแล้วนะ มีตัว F นำหน้าเหมือนกันแล้วก็ในเนื้อตัวอักษรมันก็มีตัว
ฐานคือ 20 รัศมีเท่าไหร่ 10
B ด้วย
สิริการใส่คะแนนไป
ฟีด
เพราะนั้นแทน r แค่ครึ่งเดียวคือ10เราก็เอา10มา
อะไรคะ
ฟีดแบ็กค่ะ
แทนแต่นี้พอ มันกำลัง2 มันก็ต้องเป็น 10คูณ 10 0 2ตัวตัดได้2 ตำแหน่ง
Feedback ถูกต้องกฎชกร กฎชกร 3
เหลือ1อะไรที่คูณ1 ย่อมได้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ
นภัสก็ 3 นี่แหละค่ะ คือกระบวนการของ
314โอเคไหมคะ
ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็เทคโนโลยี
หน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตร
โดยเพิ่ม feedback ออกมาคือว่าการย้อนกลับข้อมูลหรือว่าการตอบสนองของผู้ใช้นั่นเองเขาเรียกว่าผลการ
ดังนั้นพื้นที่ฐานของกรวยประมาณ 314 ตารางเซนติเมตร
feedback หากคุกกี้นี้ไม่อร่อย เขาก็จะไปบอกคนทำแล้วว่าเนี่ยคุกกี้นี้ไม่อร่อยน่าจะเพิ่มน้ำตาลหรือว่าเพิ่มเกลือลงไป
ต่อไปข้อที่ 3
นี่แหละค่ะคือผลตอบรับของผู้ใช้เทคโนโลยีนั้นๆก็คือตัวเราเองเมื่อเราใช้แอปพลิเคชันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ
ในข้อที่ 3บอกว่ากรวยอันหนึ่งมีศูนย์ เอียงเขาให้สูงเอียงมา 13
ถ่ายรูปบ้างหรือว่าตัดต่อภาพ หรือว่าใช้ sound เสียง
สูงตรง
เขาก็จะให้ดาวใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 แล้วแต่ว่าจะให้เท่าไหร่
12 รูปกัน
แล้วก็มีให้แสดงความคิดเห็นด้วย
สูงเอียงนะคะ 12 สูงตรง
อันนั้นแหละค่ะเขาเรียกว่า feedback อันนี้ใครไม่เข้าใจกระบวนการของคอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยีบ้างคะ
12 เขาบอกว่า พื้นที่ผิวของกรวยเป็นเท่าไรคำถามพื้นที่ผิวของกรวย
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครยังไม่เข้าใจบ้างคะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราเอาสามเหลี่ยมนี้ถูกไหมคะเราเอาสามเหลี่ยมนี้ อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะของลูก
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
ตรงนี้เรียกว่าอะไรของลูก เส้นนี้ถึงเส้นนี้คืออะไรของลูก
กลับมาส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์เนี่ย
รัศมีโอเคใครตอบมา
ที่สามารถจับต้องได้เขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์
บวกคะแนนไป รัศมีก็คือ R ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบ R เราจะหาได้ไหมคะ
ฮาร์ดแวร์มีอะไรบ้าง มีเคส
หาได้ไหม
เห็นไหมคะ ในเคสนี้ลูกบอกครูยาได้ไหมคะว่าอะไรสำคัญที่สุดในเคสคะ
โจทย์คราวนี้ก็หาพื้นที่ผิวถูกไหมคะ เป็นนั้นพื้นที่ผิว
อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่อยู่ในเคสคะ
เริ่มจากพอพื้นที่ผิวของกรวย
ใครตอบครูยาได้บ้าง
เราใช้สูตรลัดถูกไหมคะพื้นที่ผิวของกรวยสูตรลัดคือ
อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของเคสคะ
pi r วงเล็บ r บวก
ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยก็ไม่สามารถประมวลผลได้
l นี่คือสูตรลัด
หัวใจสำคัญของเคสคืออะไรไม่ใช่สายไฟไม่ใช่ไฟฟ้า
ถามว่าถ้าเราไม่ทราบรัศมีเราจะหาได้ไหมคะ
แต่ถ้าไม่มีตัวนี้อยู่ในเคส
นี้
ก็ไม่สามารถใช้งานได้
หาไม่ได้โอเคคนตอบนะคะบวกคะแนนไปนะจากนั้นถ้าหาไม่ได้เราก็ต้องใช้พีทาโกรัสถูกไหมคะ
ฮาร์ดดิสก์
ใครสามารถตอบครูยาได้บ้างคะ
โดย r เป็นกำลังสองที่ต้องการหาใช้พีทาโกรัสของรูปสามเหลี่ยม
ตอกตอกตอก
โอเคไหมคะ
ตอกตอก
สามเหลี่ยมนี้
พาวเวอร์อะไรอ่ะ
ตอก
เพราะนั้น
C อะไร
เราจะได้13คือด้านตรงข้ามกำลังสอง
CPU ค่ะ
ทำอะไรกับ12กำลังสอง
CPU นารีรัตน์เก่งมากจ้า
บวกหรือลบ
CPU เป็นหัวใจสำคัญเลย
นารีรัตน์
บวกหรือลบ
นะของคอมพิวเตอร์
ลบคนตอบใส่ไปนะคะบวกคะแนนเข้าไปคนที่ตอบเมื่อกี้นี้ลบ
นารีรัตน์
เป็นนั้น13กำลังสองคือ169ลบกับ12กำลังสองคือ 144เหลือ
โอเค สุรีรัตน์ไม่ใช่นารีรัตน์
25 25 คือ
โอเค
r กำลังสองเพราะนั้น r เดียวตอบว่า
CPU เป็นหัวใจสำคัญของคอมพิวเตอร์ ส่วนเนี้ยมันเป็นแค่เหมือนกับไมโครชิปเล็กๆเนาะเป็นสี่เหลี่ยม
25คืออะไรคะ
ถ้าเราไปจับมันเนี่ย มันก็ไม่สามารถใช้งานได้คอมพิวเตอร์นั้นก็จะพังเลยมันไม่เหมือนการ์ดจอมันไม่เหมือนเมนบอร์ดนะ
5เราไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาแทนสูตร พายตามโจทย์กำหนดคือ 3.14 คูณด้วยรัศมีที่ได้มาคือ
แต่มันคือสมองของคอมพิวเตอร์ดีๆนี่เอง ฮาร์ดดิสก์มันเป็นแค่ส่วนที่จัดเก็บข้อมูลถาวร
5 ถูกไหมคะ แล้วก็คูณด้วยในวงเล็บแทน r ด้วย 5
ที่ไม่สามารถลบได้นอกจากเราเป็นคนลบเอง
บวกแทน l ด้วย
นึกออกไหมคะ
เท่าไหร่คะ l ผมร่วง
ขออภัยนะคะมีเสียงโทรศัพท์เข้ามา
L คือ
นอกจากเราเป็นคนลบเอง
13
แต
เพราะฉะนั้น
่ CPU นี้เราจับต้องมันไม่ได้เลยมันมีขาเป็นสีทองทองแดงหลายๆขาเลย
เอาตัวนี้คูณกันก่อน 5 4 20ใส่ 0 ทดไว้
ถ้าเราไปสัมผัสหรือไปจับมันเนี่ย ตอนเราติดตั้งมันเนี่ย
2 5 1 5คูณ2 เป็น7
คอมพิวเตอร์นี้ก็จะพังทันที นี่คือหัวใจหลักของเคสนะคะ
5 3 5
เดี๋ยวข้ามหน้าครูยาจะแกะให้ดูว่าเคสมีลักษณะแบบไหน
ถูกไหมคะ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง
power supply เป็นแบบไหน
ก็ได้เป็น 15.7
mainboard เป็นแบบไหน วิธีการประกอบ power supply ประกอบยังไง
คูณด้วย
ประกอบ CPU ประกอบยังไง
ผลบวก
ประกอบการ์ดจอประกอบยังไง ทำอย่างไรในการติดตั้ง
ได้เลยคะ
หรือว่าประกอบคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ
8 ค่ะคำตอบบวกงานไป
หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ ใครรู้บ้างคะคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเรียกชื่อเล่นมันว่าอะไรคะ
พอ 8 คำตอบก็ 8 7 56 ใส่6ทด
คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
คอมค่ะ
5 8 5 40 บวก5เป็น45ใส่5 ทด
ไม่ใช่คอม ไม่ใช่แค่คอม มันจะมีคำหนึ่งมันจะมีแค่สองตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ
4 8 1 8ทดอีก4เป็น
โน้ตบุ๊กค่ะ
ไม่ใช่โน้ตบุ๊กคอมตั้งโต๊ะ
12ทศนิยม 1 ตำ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ
1ตำ
PC
อะไรนะคะ
1ตำแหน่ง
PC ค่ะ
ไม่ใช่ CC เกือบถูกละ C อะไรนะ
เอ้า
PC
อ๋อ CP เออ
PC
ใช่ใช่ขอโทษขอโทษ
มีผิดตรงไหนหรือเปล่าไม่ถูก
ครูยา
CP
เลยไหม
หูคงไม่ดี CP
ได้ 5 5 ลบี 6
ม ใครตอบครูยานะคะสองคนเมื่อกี้
ตรงนี้ถูกคุณถูกหรือเปล่า
ประสอนค่ะ
ประภัสสอนกับอีกคนนึงเสื้อแดงอยู่แบบเนี้ยหัวใจอ่ะ
พี่ชามนค่ะ
ตรงนี้เหรอ
จ้า
ตรงนี้เหรอ
พิชามนประภัสสอนโอเคเลขที่สอง
3
อ่ะพี่บอลหายเลย
อ๋อเป็น 18 ใช่ไหม
เปิดกล้องให้ครูยาดูหน้าหน่อย
ก็คูณ 18ต้องเอา18คูณ6โทษงั้นก็ไม่ใช่ตัวนี้เอา18 18 7 ได้อะไร18 7
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง อ่ะแล้วถ้าครูยาจะบอกส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์บ้าง
18 7 เดี๋ยวตั้งคูณเอาตั้งคูณเลยก็ได้
ว่า หนูจะพอจะตอบได้กันหรือเปล่า
15 ใส่เหมือนเลยนะคะตรงนี้เป็น 18
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวครูยาขอแชร์หน้าจอไปค่ะสักครู่เดียวค่ะ
8 7 56 เมื่อกี้นี้ ใส่6ทด5 45ใส่5ทด4 8เป็น12 1คูณอะไรย่อมได้จำนวนนั้นก็คือ157เอามาบวกกันเป็น6 2 7ทด1เป็น8 2โอเคป่ะ
เดี๋ยวครูยาจะให้จับ
ถูกไหม
คู่ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ
มีผิดตรงไหนอีก
อ้าวเครื่องครูยาค้างสักครู่ค่ะ
มี รัศมี
ค้างซะนั้น
อะไรนะ
มาละ เดี๋ยวครูยาขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ
ถูกยัง เช็คดิถูกยังคะ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาจับคู่ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์กันนะคะ
ในข้อที่เท่าไหร่เมื่อกี้นี่ขอโทษที
อันนี้แบบง่ายเนาะ ครูยาทำแบบง่าย
โอเคยัง
อันไหนคือ CPU คะ
โอเคแล้วนะใช่ไหม เพราะฉะนั้น
อันที่ห้า
ได้ 2ผลคูณนะคะ2
ที่ห้า
8 2 6 ทศนิยม1ตำแหน่ง
อันไหนคือลำโพงคะ
อันที่สามค่ะ
ก็6 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้
อันที่สาม
พื้นที่ผิวของกรวยคือ
อันไหนคือเมาส์คะ
อันที่สอง
อันที่สองค่ะ
อันที่
282.6 ตารางเซนติเมตร
ได้ยินเสียงพี่บอลมาละ อันไหนคือหูฟังคะ
โอเคนะ
อันที่สอง
กับ
อันที่สอง
ต่อไปข้อที่4
ค่ะ อันไหนคือคีย์บอร์ดคะ
หนึ่ง
อัน
อัน
ค่ะอันที่หนึ่งค่ะ
แรก
อันแรกค่ะ
ต่อไปข้อที่ 4
อันนี้คืออะไรคะ
ข้อที่4 นะคะ
ดูให้ดี
ซี
เลือกเลยก่อนนะลูกกลวย
นะ
พียู
CPU
CPU ค่ะ
อันไหนคือ CPU กันแน่คะ
สูงเอียงคือ 18
อันที่หนึ่งหรืออันที่สอง
และ
อันที่
อัน
สมการของ
หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งค่ะ
ฐานแค่8
อันนี้คืออะไรคะ
ถามหาอะไรคะ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
พื้นที่ผิวของกรวย ถามหาพื้นที่ผิวของกรวยเพราะนั้น
ทั้งหมดนี้เป็นซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นฮาร์ดแวร์คะ
ฮาร์ด
ฮาร์ดแวร์
เราก็จะได้สูตรคือ
ครับ
ฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่เราจับต้องได้ไหมคะ
พื้นที่
จับได้ค่ะ
ได้
ผิว
เป็นสิ่งที่เราจับต้องได
กรวย
้ เรียกว่าฮาร์ดแวร์เก่งมากค่ะครูยาส่งคำตอบนะ
เท่ากับ pi r ในวงเล็บ r บวก l สูตรตรงนี้มีใครงงไหม
โอเค
สูตรตรงนี้มีใครงงไหมคะ
เดี๋ยวเพิ่มให้คนละ1 คะแนนนะคะ
ว่ามันมาจากไหนงงไหม
มาเด็กกับครูยาได้คะแนนเยอะง่ายนิดเดียวเห็นไหม
งงบ่า มีใครงงไหม
เรียนไม่ยากเลยกับครูยา
ครูจะได้อธิบายที่ใหม่ไง งงไหมคะ
เดี๋ยววันนี้ครูยาจะให้ทำการบ้านด้วยนะคะ
ตอนนี้ลูกมาดูตรงนี้
เดี๋ยวฝากบอกเพื่อนที่ไม่เข้าคลาสด้วยนะคะ ให้บอกส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์
พื้นที่ผิวกรวย
ว่าอันไหนคือฮาร์ดแวร์
จะเท่ากับ
อันไหนคือซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์เช่นโปรแกรมอะไรบ้างที่หนูรู้จัก
พื้นที่ฐาน บวก พื้นที่ผิวข้าง
เช่นโปรแกรม Photoshop ใช้สำหรับการตัดต่อภาพ
โอเคไหมคะ พื้นที่ฐานเป็นรูปวงกลมคือพาย
โปรแกรม Scratch ใช้สำหรับสร้างตัวการ์ตูน
r กำลัง 2
โปรแกรมอะไรอีกบ้างอ่ะ
ส่วนพื้นที่ผิวข้างคือพาย r l
Adobe ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับทำ
ตัวนี้ ความหมายของ r กำลังสองมันคือ
PDF เนาะ โปรแกรม Illustrator ไว้ใช้สำหรับทำการ์ตูนแล้วแต่โปรแกรมไหนก็ได้ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่หนูรู้จักไม่ว่าจะเป็น
r คูณ r โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกเห็นว่า มันมีพาย r
Word Excel PowerPoint แต่ขอให้บอกด้วยว่าโปรแกรมนั้นใช้งานอย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไร
พาย r เหมือนกันเห็นยัง ก็ดึงพาย
เช่นโปรแกรม Microsoft Word ใช้สำหรับทำรายงาน
r ออก มา เหลือตัวแรกก็เหลือพายตัวเดียว
ทำเอกสารเป็นต้น โปรแกรม PowerPoint ใช้สำหรับการนำเสนอ
เห็นไหมคะ เชื่อมด้วย
หรือว่าการทำกิจกรรมในรูปแบบของเกมก็ได้ PowerPoint สามารถทำเกมได้นะคะ
บวก ตัวนี้พาย r เอาไปแล้ว ก็เหลือ
วันนี้ใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ที่ประกอบไปด้วย
L
Input Output
โอเคไหมคะ
ขอโทษค่ะ Input Process Output แล้วก็ Feedback บ้างคะ
นี่คือที่มาของสูตร หรือยัง โอเคยัง โอเคยังคะ
ฮัลโหล
โอเค
เข้าใจไหมคะพี่บอล
นี่ก็เลยครูก็เลยมาใช้สูตรนี้เลยสูตรลับ ทำไมพี่บอลไม่เข้าเรียนวิชาครู
พี่บอลมีเสียงจากสวรรค์มาถามว่า ทำไมพี่บอลไม่เข้าเรียนคาบวิชาพี่น้องครูน้อง สัญญาณน้องไม่ดีมั้งครู
พาย 3.14
ใครไม่เข้าใจบ้างคะ
คูณ r ก็คือ8คูณในวงเล็บ
ขอเช็คชื่อนะคะ แต่เดี๋ยว
r 8 บวก
ฮัลโหล
L
พี่ม.2ตอบครูยาหน่อยค่ะ
L คือ
พี่ม.2เป็น
18
ค่ะ
โอเคไหมคะ
เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
8 4 32 ใส่
เข้าใจนะคะ เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจยังไงนั้นแจ้งครูยาทางไลน์อีกทีนึงก็ได้นะคะ
2 ทด 3 8 1 8 ทด3 เป็น 10 4ใส่ 1 ทด 1
วันนี้ครูยาสอนสั้นๆง่ายๆเพราะว่ามันมีแค่บทเดียวเกี่ยวกับ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์
8 3 24 ทดอีก1 เป็น
ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
25ทศนิยม1 2ตาม1 ใส่
ค่ะ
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 แล้วก็เดี๋ยวข้ามหน้าครูยาจะมาแกะชิ้นส่วนช่วยบอกเพื่อนๆด้วยนะคะที่ไม่ได้เข้าคลาสในวันนี้ให้ทำการบ้านที่ครูยาบอกด้วยนะฮาร์ดแวร์คืออะไร
แล้วก็คูณ 0บวกได้ 8บวก 18
ซอฟต์แวร์ มีโปรแกรมอะไรบ้างยกตัวอย่างมาสัก3 โปรแกรมก็ได้นะคะ
26 โอเค ใครที่ตอบก่อนเอาคะแนนไปเลย
เขียนใส่สมุดแล้วก็
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาตั้งคูณ
ถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วครูยาขออนุญาตลาไปก่อนนะคะวันนี้จบเร็วกว่าเดิม
2512 คูณกับ 26
20 นาทีนะคะ
เย้ดีใจอ่ะ
6 2 12 ใส่ 3 ทด 1
อุ้ยเย้ดีใจอ่ะ ก็มันง่ายอ่ะบทนี้ แต่ว่าข้ามหน้านั้นต้อง
6 1 6
เย้
มีส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์
ทด1 เป็น 7
ตามจริงมันมีให
6 5 3 10 ทด 3
้ ปฏิบัติการประกอบคอมด้วย แต่ว่าโควิดเนาะเสียดายจังเลย
6 2 12ทด3 เป็น
เอาไว้
อย่าเลย
ดูครูยาประกอบแล้วกันเนาะ
15 ต่อไป2 2 4
ค่ะ
ค่ะ
ใส่ไว้คงที่เหลือ 1 2 2 5 4
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีใจมาก ค่ะ
2 2 4ทด1เป็น5 2 11
ออกได้เลย
3 5 6ทศนิยม2ตาม1เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบตรงนี้คือ